ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น แมนชั่น แปดสิบแปด เพียงสมัครรับเลยโบนัสฟรี ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์ โอนเร็วตอบไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชูสลักทางการยูเวนตุสคว้าคอสติสเสริมแนวรุก ยูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่จากศึกกาโชซิลาอิตาลีประกาศยืนยันการคว้าตัวฟิลิปคอสติสปีกทีมชาติเซอร์เบียมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างเป็นทางการนะครับ โดยคอสติสในวัย ยี่สิบเก้า ปีผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายก่อนจะเซ็นสัญญากับเจ้ามาลายเป็นเวลา สี่ ปีนะครับหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่ค่าตัวไม่มีการเปิดเผยแล้วครับแต่สื่ออิตาลีคาดว่าอยู่ที่ราว สิบหก ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับโดยนักเตะชาวเซิร์ฟที่สามารถเล่นได้ทั้งวิงแบ็กและก็ปีกซ้ายย้ายจากฮัมบุกมาอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาให้กับอินซีแดงดำทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดยิงไป สิบแปด ประตูนะครับนอกจากนี้คอสติชยังติดทีมชาติเซอร์เบียไปแล้ว สี่สิบแปด เกมทำไป สาม ประตูแล้วครับหลังจากประเดิมรับใช้ทีมชาติครั้งแรกในเกมเอาชนะอาเซอร์ไบจาน สี่ ประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบห้า นะครับ ชูสละครับทางการแมนยูยันปล่อยอีธานแรดให้กับควีนสปาร์คเรนเจอร์ยืมใช้งาน อีธานแรดนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปล่อยตัวไปเก็บเวลกับควีนสปาร์คเรนเจอร์ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลเรียบร้อยนะครับ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันการปล่อยตัวอีธานแรดแบ็คขวาดาวรุ่งไปให้กับควีนสปาร์คเรนเจอร์ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการนะครับแรดในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก้าวขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่ของปีศาจแดงและถูกเอริกเทนฮากเรียกตัวติดทีมไปทัวร์ปรีซีซั่นในช่วงที่ผ่านมาด้วยอย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังไม่ดีพอที่จะสอดแทรกแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมนะครับหลังจากเวลานี้ดิโอโกดาโลแบ็คขวาชาวโปรตุเกสกลายเป็นแกนหลักในยุคของกุนซือชาวดัชขณะที่ยังมีแอรอนวันวิสซาก้าเป็นตัวเลือกสำรองนะครับทางนี้แรดเคยถูกปล่อยตัวให้กับหลายสโมสรในลีกล่างยืมใช้งานไล่ตั้งแต่มิลตันคีนส์ดอนสวอนซีซิตี้และก็เดอะเชอรี่บอลมัดตามลำดับละครับ จูสละครับทางการแมนซิตี้คว้าโกเมสพร้อมเบอร์เสื้อ แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวเซคิโอโกเมสแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีมาจากอันเดอร์เลชอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยจะได้สวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ลงเล่นในฤดูกาลนี้ฟูลแบ็กในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา สี่ ปีนะครับหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพั พันยี่สิบหก ขณะที่ค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สื่ออังกฤษคาดว่าอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท โดยแมนซิตี้ต้องหาแบ็กซ้ายคนใหม่นะครับ หลังจากพวกเขาปล่อยโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกไปให้กับอาร์เซนอลก่อนหน้านี้ และเล็งไปที่มาร์คคูกูเรย่าของไบรตัน ก่อนจะโดนโกงค่าตัวแล้วก็ขายให้กับเชลซีไปในที่สุด ทำให้เรือใบสีฟ้าต้องเบนเป้ามาหาโกเมสนะครับ ผมภูมิใจและมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซิตี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษ และกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาผมมีโอกาสเรียนรู้ และพัฒนาภายใต้ผู้จัดการทีมที่โดดเด่นที่สุดในโลกฟุตบอล โกเมสเผยหลังจากเซ็นสัญญากับเรือใบสีฟ้าล่ะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ